إن هذا القرآن يهدي للتي هي أقوم ويبشر المؤمنين الذين يعملون الصالحات أن لهم أجرا كبيرا.
بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على سيد المرسلين وعلى آله وصحبه أجمعين سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي اللهم لا سهل إلا ما جعلته سهلا وأنت تجعل الحزن إذا شئت سهلا السلام عليكم ورحمة الله وبركاته ขอความสันติความปราณีความจำเริญจากอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาได้ประสบแด่ท่าน ผู้ชมที่รักและเคารพทุกท่านนะครับ วันนี้เราก็จะมาเข้าสู่ การ อธิบายหรือการพูดคุยใน เรื่องราวที่เกี่ยวข้องกับซูเราะห์ นะครับซูเราะห์ที่จะมาพูดคุยในตอนแรกนี้ก็คือซูเราะห์อัลฟาติฮะห์นะครับ ซูเราะห์อัลฟาติฮะห์เป็นซูเราะห์ที่ คิดว่า พี่น้องมุสลิมทุกท่าน นะครับ รู้จักกันดี นะครับ แต่ว่าเพราะว่าที่ว่ารู้จักกันดีก็คือเป็นซูเราะห์ที่เราคุ้นเคยเพราะเราจะต้องนำมาอ่านในละหมาดนะครับ มุสลิมต้องท่องจำซูเราะห์นี้นะครับเป็นพื้นฐานเลยว่ามุสลิมทุกคนนั้นต้องจำซูเราะห์อัลฟาติฮะห์นะครับแต่สิ่งที่จะมาพูดคุยมานำเสนอมาอธิบายให้ท่านผู้ชม ได้ทราบก็คือ เรื่องราวต่างๆที่เกี่ยวข้องกับซูเราะห์ในแง่ของ ในแง่หลายๆด้านนะครับเช่นชื่อของซูเราะห์ คุณค่าและความประเสริฐ การประทานซูเราะห์ นะครับการประทานซูเราะห์หมายความว่าซูเราะห์นี้เนี่ยประทานที่ไหนช่วงไหนของวันเวลาที่ท่านรอซูลุลลอฮ์ศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมใช้ชีวิตอยู่ที่มักกะฮ์และมะดีนะห์นะครับจำนวนคำและจำนวนอายะห์ นะครับทัศนะในการนับอายะห์ ก็มีเรื่องราวที่ น่ารู้นะครับในเรื่องของการนับอายะห์นะครับข้อบัญญัติการอ่านบิสมิลลาห์ ในละหมาด นะครับจุดประสงค์ของซูเราะห์ความสำคัญของ แต่ละอายะห์ นะครับความหมาย ของแต่ละอายะห์ความเชื่อมโยงของแต่ละอายะห์มุนาซะบะห์ของแต่ละอายะห์มีความเชื่อมโยงกันยังไงแล้วก็ บทวิเคราะห์ของแต่ละอายะห์นะครับนี่ก็คือเป็นหัวข้อที่จะนำมา อธิบาย นะครับมาสาธยายมาพูดคุยให้ท่านผู้ชมได้รับทราบนะครับในเบื้องต้นก็คงจะต้องพูดถึงชื่อของซูเราะห์นี้ก่อนนะครับเนื่องจากว่าซูเราะห์ฟาติฮะห์เป็นซูเราะห์ที่มีความ มีความสำคัญมีความประเสริฐ นะครับ อย่างยิ่งนะครับในบรรดาซูเราะห์ต่างๆที่114ซูเราะห์เนี่ยที่อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาได้ประทานมานะครับเป็นอัลกุรอานเนี่ยนะครับบรรดานักวิชาการหรืออุลามะ ก็จึงได้กล่าวได้รวบรวมนะครับนามชื่อของซูเราะห์นี้อย่างมากมาย นะครับซึ่ง ในหนังสือบางเล่มเนี่ยได้ นับ ชื่อของซูเราะห์ฟาติฮะห์นี้ถึง20ชื่อ นะครับ ใน การนำมา ให้พี่น้องได้รับทราบนะครับ ในรายการนี้ก็คงจะนำมาเป็นเพียงบางชื่อนะครับที่สำคัญนะครับสัก10ชื่อนะครับก็คือเราพูดถึงเรื่องของชื่อของซูเราะห์ฟาติฮะห์ส่วนใหญ่แล้วเราก็ จะเข้าใจหรือจะจำชื่อของซูเราะห์นี้ว่าเป็นชื่อซูเราะห์ก็คือซูเราะห์ฟาติฮะห์นะครับแต่ว่าเรามาพูดคุยกันในสิ่งที่บรรดานักวิชาการนักอุลามะได้รวบรวมให้เราได้รับทราบนะครับว่าชื่อของซูเราะห์นี้เนี่ยมันมีชื่อต่างๆนะครับซึ่งแต่ละชื่อเนี่ย ย่อมบ่งบอกถึง ความหมายนะครับย่อมบ่งบอกถึงคุณค่า ความสำคัญนะครับเจตนารมณ์ นะครับของ ซูเราะห์นี้ว่าอย่างไรนะครับชื่อที่หนึ่งนะครับชื่อที่หนึ่งเนี่ยของซูเราะห์ฟาติฮะห์ก็คือซูเราะห์ฟาติฮะตุลกิตาบหรือฟาติฮะห์นะครับสั้นๆก็คือฟาติฮะห์ฟาติฮะห์เนี่ยมาจากภาษาอาหรับ รากศัพท์ของฟาติฮะห์ก็คือฟาตะฮะ นะครับยัฟตะฮู นะครับฟัตฮันฟาติฮุนเป็นอิสมุลฟาอิลนะครับฟาติฮะตุนนะครับเป็นตาตัวนี้ก็เป็นตามารบูตอนะครับฟาติฮะห์เนี่ยมาจากฟาตะฮะก็แปลว่าเปิด นะครับ อัลฟาติฮะก็คือ เปิดนะครับซูเราะห์ที่เปิดนะครับซึ่งเรา สามารถเข้าใจได้ไม่ยากว่าสาเหตุที่ได้ตั้งชื่อนี้ กับซูเราะห์นี้หรือตั้งชื่อซูเราะห์นี้ว่าซูเราะห์ฟาติฮะห์ก็เนื่องจากว่า ซูเราะห์นี้เป็นซูเราะห์ ที่ เราเปิดอัลกุรอานปั๊บเนี่ยเราก็จะเจอซูเราะห์ฟาติฮะห์เป็นซูเราะห์แรก นะครับพอเปิดปั๊บเนี่ยนะครับ ซูเราะห์แรกของ อัลกุรอานเราก็จะเจอซูเราะห์ที่หนึ่งก็คือซูเราะห์อัลฟาติฮะห์ นะครับนี่ก็เป็นที่มาของการเรียกชื่อซูเราะห์นี้ว่าเป็นซูเราะห์ฟาติฮะห์เพราะว่า มุสฮัฟก็คือเล่มกุรอานเนี่ยเวลาเปิดปั๊บเนี่ยเราก็จะเห็นซูเราะห์แรกเลยก็คือซูเราะห์ฟาติฮะห์นะครับเช่นเดียวกัน การเปิด การอ่านในละหมาดนะครับการเปิดฉากการอ่านในละหมาดนะครับการอ่านที่เป็นรุกลในละหมาดเนี่ยเราต้องเริ่มด้วยซูเราะห์ฟาติฮะห์นะครับเวลาเราตักบีรตุลอิหรามนะครับละหมาดอัลลอฮุอักบัร นะครับการอ่าน ดุอาอิฟติตานั่นก็เป็นส่วนหนึ่งแต่ว่าถือว่าเป็นสุนัตจะอ่านก็ได้ไม่อ่านก็ได้นะครับแต่สิ่งที่จำเป็นจะต้องอ่านเพื่อที่จะเปิดเริ่ม การละหมาดนั่นก็คือซูเราะห์ฟาติฮะห์อิฟติตาฮุลกิรออะห์ฟิศศอลาติบิฮาก็คือการเริ่ม การอ่านในละหมาดนั้นจะต้องเริ่มด้วยซูเราะห์ฟาติฮะห์นี่ก็เป็น สาเหตุที่ เรียกซูเราะห์นี้ว่าเป็นซูเราะห์ฟาติฮะห์ซึ่งแปลว่าการเปิดนะครับในเมื่อชื่อของซูเราะห์นี้เนี่ยเป็นชื่อที่มีความหมาย ในแง่ของการเปิดในแง่ของการเริ่มต้นเนี่ย เราก็จะนำเอาซูเราะห์นี้เนี่ยมาอ่านมักจะอ่านนะครับในการเริ่มต้น การ ปฏิบัติภารกิจอะไร หลายๆอย่างนะครับเช่นการประชุม นะครับ การ ปรึกษาหารือการทำฮัลละกอฮ์ การจัดเวทีอะไรก็แล้วแต่ เราก็จะเริ่มต้นด้วยซูเราะห์อัลฟาติฮะห์นะครับเช่นประธาน นะครับจะเริ่มประชุม ในที่ประชุมเนี่ยก่อนที่จะเริ่มก็จะให้ทุกท่านเนี่ยได้อ่านซูเราะห์อัลฟาติฮะห์นะครับเพราะว่าซูเราะห์นี้เป็นซูเราะห์ที่มีความหมายในแง่ของการเปิดแน่นอนการเปิด งานหรือเปิดประชุมด้วยซูเราะห์อัลฟาติฮะห์ก็จะนำมาซึ่ง สิ่งที่เป็นความดีสิ่งที่เป็น เราเรียกว่าเป็นสิ่งที่เป็นบารักัตก็แล้วกันนะครับซึ่งเป็นภาษาที่เราคุ้นเคยกับมันก็คือเป็นบารักัตเป็นสิริมงคลหรือเป็นความดีที่จะเกิดขึ้นนะครับนี่ก็คือชื่อที่หนึ่งนะครับชื่อที่สองเนี่ยนะครับชื่อที่สองคืออัสซบะอุลมาซานีอัสซบะอัลมาซานีนะครับ ชื่อที่สองของซูเราะห์ฟาติฮะห์เนี่ยก็คืออัสซบะอุลมาซานีนะครับซึ่งปรากฏในหะดีษของท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมที่ ท่านนบีนั้นได้เรียก ชื่อซูเราะห์ฟาติฮะห์ว่าอัสซบะอุลมาซานี ความหมายของซับอุลมาซานีคืออะไรความหมายของซับอุลมาซานีก็คือ อัสซับอุแปลว่าเจ็ดนะครับคำว่าเจ็ดเนี่ยหมายถึงอะไรหมายถึงจำนวนอายะห์ ในซูเราะห์นี้ถ้านับดูแล้วเนี่ย ก็มีจำนวน7อายะห์ด้วยกันนะครับไม่ว่าจะนับเอาบิสมิลลาห์เป็นหนึ่งใน ซูเราะห์ฟาติฮะห์หรือไม่นับก็ตามนะครับทั้งหมดก็คือ7อายะห์ซึ่งในเรื่องของวิธีการนับเดี๋ยวก็จะผมก็จะมาพูดคุยในเรื่องนี้เฉพาะนะครับเอาเป็นว่าตอนนี้เรามาทำความรู้จักกับ ชื่อของซูเราะห์ชื่อที่สองก็คือ อัสซับก็คือแปลว่าเจ็ดอัลมาซานีนะครับอัลมาซานีเนี่ย มีความหมายหลายความหมาย นะครับ ซึ่ง ความหมายที่นักวิชาการได้อธิบายไว้เช่นอัลมาซานีหมายถึงการอ่านซ้ำแล้วซ้ำอีก นะครับอิสเนนการอ่านซ้ำแล้วซ้ำอีก เราก็จะพบว่าในการละหมาดของเราเนี่ย นะครับเราจะอ่านซูเราะห์นี้นะครับ ในทุกรอกอัตของการละหมาด นะเป็นการอ่านซ้ำแล้วซ้ำเล่านะครับหรืออาจจะมาจากคำว่าสนะ ซึ่งหมายถึงการสรรเสริญอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาเราก็จะพบว่าในซูเราะห์ฟาติฮะห์นั้นมี บทสรรเสริญก็คืออัลฮัมดุลิลลาฮิร็อบบิลอาลามีนอัลเราะห์มานิอันนี้ก็คือเป็นบทของการสรรเสริญนะครับก็เป็นที่มาที่ท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัม ได้เรียก ชื่อ ซูเราะห์ฟาติฮะห์ว่าอัสซับอุลมาซานี นะครับ ซึ่ง บางทีก็จะ มีความหมายอย่างเช่น เขาบอกว่าอัลมาซานีก็คือลิอันนะฮามุสตัสนาตุนมินซาอิริลกุตุบเพราะว่า ซูเราะห์นี้เป็นซูเราะห์ที่ เราไม่พบในหนังสือหรือในคัมภีร์เล่มอื่นๆเป็นซูเราะห์ที่อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาได้คัดเลือก นะครับเป็นมุสตัสนาต นะที่ถูกยกเว้นที่ถูกคัดมานะครับเฉพาะในอัลกุรอานฟะลัม ยุนซัลมิสลุฮาฟิตเตารอตวะลาฟิลอินญีลในเตารอตในอินญีล นะครับวะลาฟิซะบูรในซะบูรก็คือคัมภีร์ในอดีตที่ลงมาให้แก่บรรดานบีก่อนๆนี้ก็จะไม่พบนะครับ เช่นซูเราะห์ฟาติฮะห์ นะครับก็จะมีความหมายที่นักวิชาการหรืออุลามะได้อธิบายในแง่ของคำว่าอัลมาซานีที่สำคัญก็คือว่า ซูเราะห์นี้เป็นซูเราะห์ที่ท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมได้เรียกอัสซะบุลมาซานีซึ่งหมายถึง7อายะห์นะครับที่อาจจะแปลว่า7อายะห์ที่จะต้องอ่าน อะไรนะอ่านซ้ำแล้วซ้ำอีกนะครับ ต้องอ่านบ่อยๆนะครับ ซึ่งคำว่า7อายะห์นั้นมันเป็นตัวกำหนดว่า ซูเราะห์นี้เป็นซูเราะห์ที่มีเพียง7อายะห์เท่านั้นไม่ใช่8อายะห์ไม่ใช่9อายะห์ไม่ใช่6อายะห์เพราะฉะนั้น การที่จะมีข้อโต้แย้งหรือข้อ ถกเถียงหรือข้อ รายละเอียดเรื่องของการพูดถึงเรื่องของบิสมิลลาห์เป็นส่วนหนึ่งของฟาติฮะห์หรือไม่เนี่ยอันนั้นเป็นเรื่องของวิธีการนับนะครับซึ่งเดี๋ยวเราก็จะมาพูดคุยในเรื่องนี้ ในตอนที่เกี่ยวข้องนะครับอันที่3หรือชื่อที่3เนี่ยนะครับชื่อที่3ของซูเราะห์ฟาติฮะห์ก็คือ อุมมุลกิตาบวะอุมมุลกุรอานนะครับแปลว่าแม่แห่งคัมภีร์หรือแม่ของอัลกุรอานนะครับคำว่าอุมมูในภาษาอาหรับนี่แปลว่าแม่หรือแปลว่ามารดานะครับ ในการใช้ภาษาอาหรับเนี่ย จะให้ความสำคัญกับอุ้ม นะครับให้ความสำคัญกับอุ้มในการที่จะเรียกอะไรที่สำคัญสำคัญ นะครับอุ้มหมุดซึ่งแปลว่าแม่นะครับซึ่งจริงๆแล้วเราในภาษาไทยนี่เรา ก็สามารถที่จะเอามาเทียบเคียงได้ เช่นเราจะพบคำว่าแม่น้ำ นะครับ เราไม่เคยได้ยินคำว่าพ่อน้ำนะครับแม่น้ำก็คือ ลำน้ำที่สำคัญนะ ที่เป็น ลำน้ำที่สำคัญก็เราเรียกว่าแม่น้ำนะครับแม่ทัพ นะครับคนที่เป็น ผู้นำทัพเราก็เรียกแม่ทัพนะครับเราไม่เรียกพ่อทัพแม่สี สีที่เป็นแม่สี รวมกระทั่งอะไรก็แล้วแต่นะครับเราก็จะให้สำคัญกับคำว่าแม่บท นะครับแม่บท ตำราแม่ อุมมะฮะตุลกุตุบนะครับในภาษาอาหรับก็เรียกตำราหรือหนังสือต่างๆที่เป็นหลักๆในการที่จะใช้นำมาอ้างอิงในการ วิจัยในการ เขียนรวบรวม สาระนิพนธ์หรือวิทยานิพนธ์อะไรต่างๆเราก็จะเรียกหนังสือประเภทนั้นว่าอุมมะฮะตุลกุตุบผมกำลังที่จะบอกว่าคำว่าอุ้มก็คือคำว่าแม่ นะครับแผ่นดินแม่ นะครับอะไรที่เป็นแม่แม่เนี่ยก็เป็นอะไรนะเป็นในการใช้ภาษาที่มีลักษณะที่เป็นธรรมเนียมคล้ายคลึงกัน ในซูเราะห์ฟาติฮะห์นั้นมีชื่อที่ ปรากฏ นะครับที่อุลามะได้ระบุไว้ก็คืออุมมุลกิตาบ คำว่าอุมมุลกิตาบก็คือแม่ของคัมภีร์อัลกุรอานนะครับหรือแม่ของ อุมมุลกิตาบก็คือแม่ของคัมภีร์นะครับลิอันนะฮะอัศลุลกุรอานุลกะรีมเพราะว่าซูเราะห์นี้เป็นอะไรนะเป็นฐานของอัลกุรอานนะครับ แล้วก็การที่มันเป็นอัซอนก็คือเป็นฐานของอัลกุรอานเนี่ยเนื่องจากว่า มันซูเราะห์นี้เนี่ยมันเป็นซูเราะห์ที่รวบรวมส่วนที่เป็นอะห์กามส่วนที่เป็นข้อบัญญัตินะครับส่วนที่เป็นอุลูมันส่วนที่เป็นศาสตร์ต่างๆแล้วก็ส่วนที่เป็นจุดประสงค์เป้าประสงค์ของอัลกุรอาน นะครับแล้วก็การที่ซูเราะห์นี้เนี่ยได้ถูกลำดับนะครับ ลิตะกอดดุมิฮาวะตะอัคุริบากิสซัวริบะดะฮะการที่ซูเราะห์นี้ถูกลำดับให้อยู่ตอนต้นนะครับในการเรียบเรียงมุสฮัฟเล่มอัลกุรอานเนี่ยก็ทำให้ ซูเราะห์นี้ถูกตั้งชื่อว่าเป็น อะไรนะเป็นอุมมุลกุรอานก็คือเป็นแม่ของอัลกุรอานนะครับเวลาเราเปิดมาปั๊บเราก็จะ พบว่าซูเราะห์นี้เป็นซูเราะห์แรกนะครับสิ่งที่จะเรียนให้ท่านผู้ชมได้ทราบนิดนึงก็คือว่าการที่ ซูเราะห์อัลฟาติฮะห์เป็นซูเราะห์ที่หนึ่งหลังจากนั้นเป็นซูเราะห์ อัลบะเกาะเราะห์เป็นซูเราะห์ที่สองซูเราะห์ที่สามเป็นอาลอิมรอนและเรียงตามลำดับเนี่ยการเรียงดังกล่าวเนี่ย ไม่ใช่เป็นการเรียงที่เกิดขึ้นในสมัยหลังไม่ใช่เป็นการเรียบเรียงที่เกิดขึ้นจากกลุ่มบุคคลมาประชุมกันนะแต่ว่าการเรียบเรียงนี้เป็นการเรียบเรียงที่มีที่มา ที่ไปจากท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมนะครับเพราะฉะนั้นการที่ซูเราะห์ฟาติฮะห์เป็นซูเราะห์ ลำดับที่หนึ่งไม่ได้หมายความว่าอัลกุรอานลง มาครั้งแรกให้กับท่านนบีนั่นก็คือซูเราะห์ฟาติฮะห์ไม่ใช่นะครับอย่าได้เข้าใจผิดว่าอัลกุรอานที่ลงมาให้กับท่านนบีอายะห์แรกหรือซูเราะห์แรกนั้นเป็นซูเราะห์ฟาติฮะห์เนื่องจากว่ามันอยู่ตอนต้นของซูเราะห์ฟามันอยู่ตอนต้นของอัลกุรอานอันนั้นเป็นความเข้าใจที่คลาดเคลื่อนไม่ถูกต้องนะครับการเรียงลำดับซูเราะห์ในอัลกุรอานไม่มีความเกี่ยวข้องใดๆ กับการประทานหรือการ เรียบเรียงหรือวันเวลาของการประทานอัลกุรอานเนื่องจากว่าเราคงจะทราบดีว่าอายะห์แรกที่ อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาประทานให้กับท่านนบีนั่นก็คืออิกเราะบิสมิร็อบบิกัลลซีคอลักคอลักัลอินซานะมินอะลักก็คือ อายะห์แรกๆของตอนต้นของซูเราะห์อัลอะลักนะครับไม่ใช่ซูเราะห์ฟาติฮะห์แต่การเรียงลำดับให้ซูเราะห์ฟาติฮะห์เป็นอยู่ อันดับแรกนั้นก็เป็นการเรียบเรียงที่เกิดขึ้นโดยท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมแต่ไม่ได้เกี่ยวข้องกับเรื่องของการ ลำดับของการลงอัลกุรอานแต่อย่างใดนะครับวันนี้ก็คงจะขอ แต่เพียงเท่านี้นะครับวะบิลลาฮิตอฟิกวัลฮิดายะฮ์วัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮิวะบะเราะกาตุฮ์